จัดไปพี่น้อง วันนี้ได้ฤกษ์แล้ว ไม่ถึงก็ได้ <laughs> เมื่อวานนี้ก็จัดไปแต่จัดไปแค่นิดหน่อยนะ 2-3 เป้เอง วันนี้ก็ซัด มา6 เป้ละ วันนี้ก็จะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวก็เย็นละเดี๋ยวก็ต้องไปทำหน้าที่อย่างอื่นต่อนะพี่น้อง วันนี้ อย่างที่ไว้ละ โกฟูซิเนตแอมโมเนียม 15% นะพี่น้องเนี่ย วันนี้ก็ซัดเข้าให้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มมีอาการบ้างแล้วนะ เริ่มมีอาการมาแล้วฉีดไป เขาบอกว่ามันจะอะไรนะพืชประธานจะไม่เสียหาย ถ้ามันปลิวบ้างมาโดนเนี่ย เขาบอกว่ามันปลิวมาโดนเนี่ยมันก็จะแค่ เป็นแค่รอยจุดจุดจุดเพราะว่า มันไม่มีการขยายตัวของมันนะ ไม่มีการขยายตัวเขาบอกงั้นพืชประธานก็จะปลอดภัย เพราะฉะนั้น ผมก็เลยต้องลองดูก่อนนะ แต่ถ้าไกลโฟซิเนตไม่ได้ไอ้นั่น ถ้าโดนตรงไหนที่เป็นสีเขียวมันลาม ไม่ได้ ผมก็เลยต้องลองไอ้นี่ดูก่อน เพราะว่าถ้าหากว่า ไอ้นี่ ผลลัพธ์ มันตอบโจทย์ได้ดีก็ เอาต่อนะแต่ถ้า ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรก็ ไม่เอา ก็คงเพราะว่าเราเปิดช่องไว้แล้วนี่ เดี๋ยวต่อไปถ้าเราจะเอาให้ตายสนิทแล้วก็ซัด ไกลโฟเซตลงเลยเอาให้สนิทไปเลยเราจะได้ไม่ต้องวุ่นวายชีวิตเรานะ เพราะฉะนั้น เอาตามนี้เลยพี่น้องจัดมาให้ดูเดี๋ยวดูสิอีก3 วันเนี่ย น่าจะวันจันทร์นะดูดีวันจันทร์จะดูที่ว่า มันจะเหลืองแห้งไปหมดไหมพี่น้องนะแล้วไอ้พืชประธานพวกนี้ ที่มีโอกาสที่ลมมันพัดปลิวใส่บ้างอะไรบ้างเนี่ยมันจะ มีปัญหาหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้น ก็ เดี๋ยววันจันทร์จะดูดีเลยพี่น้องเดี๋ยววันจันทร์จะอัพคลิปให้ดูใหม่เลย เอาแบบเต็มๆเลยดูที่ว่ามันเหลืองปึ๊ดไหมนะพี่น้องนะ วันนี้เอาแค่พอเซิมๆให้ดูก่อน ว่า ลักษณะมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวต่อไป มันมีผลอย่างไรแล้วเดี๋ยวเราจะพลิกแพลงไปเป็นอย่างไร จากไกลฟูซิเนตแอมโมเนียมหรือจะเป็น ไกลโฟเซตไปเลยเพราะเราเก็บขอบไปแล้วนี่นะพี่น้องเราเก็บขอบให้มันไปหมดแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือแต่กลางๆกลางๆพวกนี้ ไอ้อย่างนี้มาเราไม่ต้องไปเก็บขอบแล้วเราไม่ต้องระวังมากก็ซัด อาจจะซัดไกลโฟเซตไปเลยเฮ้ย หายสนิทไปเลยก็ได้พี่น้องนะ เอาตามเขาเรียกอะไร เอา ตามที่มันสมควรทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะพี่น้องเดี๋ยวมันก็เก่งเองแหละพี่น้องเอ้ย